ส่วนใครที่อยู่ในคอนโดนะคะ มีทุกข์เหมือนกันเวลาที่ฝนตกน้ำท่วมหนักๆนะคะ เวลาที่อยู่คอนโดมันก็จะมีส่วนที่เป็นลานจอดรถชั้นใต้ดิน
ครับ
ฝนตกน้ำท่วมบางทีไหลลงไปตรงลานจอดรถด้วยนะคะ ใครจอดรถเอาไว้คุณผู้ชมเสี่ยงนะคะ ว่ารถคุณอาจจะเสียแล้วก็จอดแช่อยู่ไว้กลางน้ำก็ได้ เป็นกรณีที่เกิดขึ้นมาแล้วนะคะ ที่คอนโดฌ็องซาลิเซ่อาคารบีตรงซอยเลี่ยงเมืองปากเกร็ด 11 ที่เห็นอยู่นี่เป็นลานจอดรถชั้นใต้ดินนะคะ คุณอัชวินน้ำท่วมสูงมากนะคะ เกินล้อ
เกือบจะมิดคันเลยนะครับ
เกือบจะไม่คันอยู่แล้วค่ะ
บางคัน
เกินล้อขึ้นมาแล้วนะคะ ชาวบ้านหลายคนก็บอกว่าได้รับความเดือดร้อนค่ะ
ใช่ครับซึ่งอย่างล่าสุดเองนะครับทางผู้จัดการคอนโดนะครับก็บอกว่าหลังจากนำเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่นะครับมาเร่งสูบน้ำออกจากลานจอดรถชั้นใต้ดินคือสูบน้ำกันตลอด 24 ชั่วโมงนะครับตอนนี้สามารถกู้รถมอเตอร์ไซค์ที่จมน้ำมาได้แล้ว 1 คันและวันนี้เองก็คาดการณ์นะครับว่าจะสูบน้ำออกจากลานจอดรถได้ทั้งหมดนะครับน่าจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติส่วนในฝั่งของผู้เสียหายกันบ้างนะครับก็เป็นผู้พักอาศัยอยู่ในคอนโดนะครับแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ถูกน้ำท่วมด้วยคุณเดโบราสมารมนะครับก็บอกว่าทางนิติบุคคลของคอนโดยังไม่ให้คำตอบนะครับว่าจะเข้ามาให้ความช่วยเหลืออย่างไรกันบ้างก็คืออยากให้นิติบุคคลนั้นตอบตามความเป็นจริงอย่าปัดความรับผิดชอบไปให้บริษัทประกันหรือว่าทางเทศบาลตอนนี้เองนะครับบรรดาลูกห้องต่างๆเนี่ยก็มารวมตัวกันนะครับอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหลือหน่อยครับ
ค่ะมีอีกคนนึงค่ะ เป็นอาจารย์สอนหนังสือมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ชื่อว่าคุณอิทธิรุตสุรเชษฐพงศ์นะคะ ก็บอกว่ารถยนต์เสียหายไป2 คัน เสียดายจนแทบร้องไห้ ตอนนี้เอาเข้าอู่ซ่อมไปแล้ว แต่ก็ไม่รู้ว่าจะประกันเนี่ยเขาจะรับผิดชอบความเสียหายมากน้อยแค่ไหนนะคะ หลังจากเกิดเหตุก็ต้องไปนอนที่โรงแรมอื่น เพราะว่าทางนิติบุคคลเขาจัดห้องประชุมให้นอนหลายคนได้รับความเดือดร้อนค่ะ อยากจะให้ฝ่ายนิติบุคคลออกมาคุยกันว่าต้องทำยังไง มีแต่เขียนป้ายให้รวบรวมเอกสารไปให้นิติที่เป็นลูกจ้างเท่านั้นนะคะ ก็ดูเหมือนว่าต้องการท่าทีตอบรับที่ชัดเจนมากกว่านี้ แล้วก็เป็นห่วงเป็นใยลูกบ้านมากกว่านี้ค่ะ
ครับบรรดาลูกบ้านเองที่เป็นผู้เสียหายก็อยากให้ทางเจ้าของคอนโดนะครับทางนิติบุคคลนะครับออกมาตรการช่วยเหลือที่ชัดเจนเพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีรายละเอียดในเรื่องของการช่วยเหลือนะครับแต่ในฝั่งของคอนโดก็บอกว่าเบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวจะเร่งสูบน้ำออกจากลานจอดรถให้หมดภายในวันนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ